ล่าสุดผมได้ข่าวมาแล้วว่าท่านสุชาติกรรมการปปชได้รับโปรดเกล้าเรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการให้เป็นประธานปปชแล้วก็ล่าสุดนี่ก็มีคลิปที่ถ่ายออกมาแอบถ่ายซึ่งผมไม่รู้ว่าใครถ่ายที่บ้านของท่านวันนอร์มูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภานะโดยท่านสุชาติคุยกับท่านวันนอร์ก็คือหลักๆคงได้เห็นคลิปกันแล้วนะฮะเนื้อหาก็ไม่มีอะไรเป็นเพียงแต่ว่าท่านวันนอร์ก็บอกว่าเออตอนนี้มีกรรมการแล้วกี่คนน่าจะทำงานได้แล้วนะเหมือนกับกำลังจะส่งสัญญาณว่าน่าจะเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้าได้แล้วนะแต่ท่านสุชาติก็พูดในทำนองว่ายังขาดอีกสามคนซึ่งต้องรอให้วุฒิสภาเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกใครมาและต้องผ่านการโปรดเกล้าเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีท่านคุณสุรเชษฐ์หักพานที่ไปเกี่ยวข้องคุณสุรเชษฐ์หักพานเป็นคนที่ไปฟ้องร้องประธานรัฐสภาล่ารายชื่อมา สองหมื่น รายที่จะปลดว่าคุณท่านสุชาตินั้นทำมิชอบควรจะปลดออกจากกรรมการปปช ก็ สองหมื่น รายคุณสุรเชษฐ์ก็ไปเอามาจากทั่วประเทศไทยมีทั้งทางใต้เอ่ยทางเหนือเอ่ยทีนี้จะด้วยเหตุผลใดก็ตามผมไม่ทราบหรือจะด้วยเหตุผลที่เหมือนกับที่คุณสุรเชษฐ์มายกฟ้องคดีผมทุกคดีแล้วก็มาหาผมขอความเมตตาซึ่งผมก็ตอบไปเรียบร้อยแล้วว่าผมเมตตาคนนี้เหมือนน้องมานานแล้วแต่ผมจะให้ผิดหลักการผมผมคงไม่ทำคุณสุรเชษฐ์ก็คิดว่าเออถ้าท่านสุชาติยังเป็นปปชอยู่และมีโอกาสขึ้นเป็นประธานปปชนั้นชีวิตของคุณสุรเชษฐ์คงไม่สนุกแน่นอนเพราะว่าจู่ๆก็ไปหาเรื่องฟาดฟันท่านสุชาติโดยที่ไม่มีเหตุผลสุรเชษฐ์ไม่รู้จะพึ่งบริการใครก็ได้กลับไปที่เจ้าเก่าที่ชื่อดนัยเอกมาสวัสดิ์นั่นคือที่มาว่าทำไมดนัยถึงออกมาให้ข่าวเรื่องสุชาติอีกครั้งหนึ่งนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนเข้าใจหน่อยนะว่าท่านสุชาติวันนี้เนี่ยท่านได้รับโปรดเกล้าแล้วอย่างเป็นทางการเป็นประธานปปช ก็คงไม่เกินสิ้นกุมภาพันธ์นี้แหละครับท่านก็คงจะลุกขึ้นมาแล้วทำหน้าที่เป็นประธานปปชส่วนเรื่องของสุรเชษฐ์หักพานกับท่านสุชาตินั้นอะไรจะเป็นไงต่อไปนั้นมันต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงและข้อมูลและเผอิญเผอิญสองสามวันที่ผ่านมานี้ตำรวจเองก็ยื่นหนังสืออุทธรณ์ไปให้กับปปชว่าที่มีคดีชี้มูลว่าคดีเว็บพนันนั้นมีผิดอยู่คนเดียวก็คือท่านคริตพลตำรวจโทคริตนั้นแล้วคนอื่นคือท่านสุรเชษฐ์กับพรรคพวกไม่ผิดนั้นตำรวจไม่เห็นด้วยที่ตำรวจไม่เห็นด้วยเพราะว่าตำรวจอ้างว่าคณะกรรมการที่พิจารณาคณะกรรมการพิจารณานั้นไม่ได้เอาข้อมูลและหลักฐานที่ตำรวจยื่นไปเข้ามาร่วมในองค์เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาในที่สุดแล้วก็ยื่นไปเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ต้องจับตาดูอย่ากระพริบอย่ากระพริบเด็ดขาดนะฮะเพราะว่านี่คือความอยู่รอดของสุรเชษฐ์หักพานและผมก็เข้าใจเขานะเพราะว่าถ้าชี้มูลว่าเขาผิดเนี่ยนะ ชีวิตเขากับที่จะกลับรับราชการตำรวจก็จบละไม่มีอีกละต่อไป นะ เพราะเขาวันนี้เขายังมุ่งมั่นว่าเขาจะสามารถจะกลับไปรับราชการได้ส่วนจะกลับไปรับด้วยวิธีไหนนั้นผมไม่รู้ผมรู้แต่ว่าขณะนี้กระบวนการมันเดินไปอย่างนี้แล้วแต่ผมไม่ตำหนิเขาที่เขาสู้เขาต้องดิ้นรนเอาตัวรอดเพราะเขาเป็นคนที่ดิ้นรนเก่งและเขาเป็นคนที่รู้จักคนเยอะมากนี่คือเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดที่ผมจำเป็นต้องเล่าให้ฟัง